มีคำถามนะคะเกี่ยวกับปั๊ม
อืม
ถ้ากรณีไม่มีปั๊มมาเฮีย
ครับ
แต่ว่ามีแทงน้ำ บ้านชั้นเดียว
อืม
ควรจะวางแทงน้ำอ่ะสูงขนาดไหน
อ่าอันนี้ก็จะ ก็จะใช้หลักการแรงโน้มถ่วงดังนั้นเนี่ยแสดงว่า แหล่งที่มาของน้ำเนี่ย
อืม
ก็ จะต้องเป็นพวกประปา นะครับประปาที่เป็นของการประปาหรือว่าเป็นของ หน่วยงานอะไรเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เขา supply น้ำให้เราเนี่ย มีแรงดันมาแล้ว
อืม
นะครับแหล่งน้ำก็คือมีแรงดันมาแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ต้องการที่จะใช้ปั๊ม นะครับต้องการที่จะยกถังเนี่ยให้สูงเลยดังนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อทางฝั่ง supply เนี่ยฝั่งฝั่งเข้าเนี่ยมีแรงดันแล้วเนี่ยก็สามารถดันน้ำขึ้นไปสู่ถังที่อยู่ที่สูงได้นะครับ
อืม
ส่วนถังเนี่ยก็จะมีจุดออกครับ จุดออกนี่แหละคือจุดที่กำหนดนะครับจุดออกเนี่ย ปกติเนี่ยมันก็จะมันก็มักจะอยู่ใต้ถังนะครับอยู่บริเวณก้นๆถัง
อืม
นะครับจุดเนี้ยครับ จำเป็นที่ต้องสูงกว่าจุดใช้น้ำของเรา อย่างเช่น ฝักบัวนะครับฝักบัวเราเรายืนแล้วเนี่ย สูงกว่าเราสักสองเมตรสมมุตินะดังนั้นถังเนี่ยก็ควรจะยกสูงเกินสองเมตร ให้เทียบจากจุดใช้น้ำสูงสุดที่เราใช้
อืม โอเค
ซึ่งก็มักจะเป็นฝักบัวนะครับ
ก็คือที่เขาถามมาคือบ้านชั้นเดียวแหละ
ใช่มันชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวจุดใช้น้ำสูงสุดของบ้านก็คือจุดฝักบัว
ใช่
ฉะนั้นไอ้ ตรง จุดที่เป็นก๊อกเปิดออกจากถังอ่ะมันจะอยู่ใต้ใต้ด้านล่างถัง
ครับ จุดจุดเอาของถังจุดเอาเลทครับ
ฉะนั้นไอ้ ไอ้ฐานก็ถ้าตีซะว่าเป็นเอ่อฐานถังอ่ะ
ครับ
เป็นฐานถังอ่ะไอ้ฐานถังเนี่ยต้องควรจะอยู่สูงกว่าระดับฝักบัว
ระดับจุดที่เราใช้น้ำสูงสุด
และ จุดที่เราใช้น้ำสูงสุดเลยเหรอ
ซึ่งก็มักจะเป็นฝักบัว
ก็เป็นจุดที่เขาวางฝักบัวไว้อะ
ใช่นั่นแหละครับ
ที่มันจะมีคอวางฝักบัว
ใช่ครับใช่ครับ
ไว้อะ อ๋อ
ก็ต้องยกให้สูงกว่าจุดนั้นเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อย
ถ้าพูดเป็นเมตรแล้ว ความสูงบ้านชั้นเดียวปกติอย่างเงี้ย
ครับอืม
ต้องต้องถ้าอย่างนั้นก็บวกสักกี่เมตรอะเฮียยกจากพื้น
ก็ปกแต่เพราะว่าตัวบ้านปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะยกสูงกว่าพื้นข้างนอกเนี่ยประมาณ
อืม
ห้าสิบเซนก็คือคานคานบวกพื้นห้าสิบเซนนะครับ
อ่ะ ค่ะ
แต่ห้องน้ำเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปอยู่แล้วนะครับห้องน้ำเนี่ยก็จะสูงกว่าพื้นข้างนอกเนี่ยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่สิบ สี่สิบห้า เซน
อืม
นะครับบวกความสูงของหัวฝักบัวเข้าไปอีกประมาณสองเมตร ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นพื้นข้างนอกนะครับก็อาจจะเป็นจะต้องยกสูงประมาณสองเมตรห้าสิบ
อืม โอเค ในการยก แทงน้ำขึ้นไปก็จะต้องมีการทำฐานแทงน้ำด้วย
ถูกต้อง
และจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้
ใช่แต่แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมาซ่อมแล้ว
อีก ซ่อมอะไรเนี่ย
ก็ถ้าเป็นปั๊มเราบางทีปั๊มเสียไฟดับเราอาจจะต้องซ่อมหรือใช้น้ำไม่ได้
อ๋อ เออใช่ที่เฮียเคยทำคลิปก็คือว่าการยกสูงอ่ะมันคือทำหน้าที่แทนปั๊ม
แต่ ใช่เพราะเป็นหลักการธรรมชาติ มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า
อืม โอ้ในอย่างบ้านจัดสรรที่เราเคยทำคลิปอะที่เขาติดปั๊มมาเฮียเขาติดเพราะว่าเขาดูดเขาจะต้องมีแรงที่ดูดจากถังอะเข้ามาสู่ตัวบ้าน
ถูกต้อง
ทีเนี้ยถ้าเราตัดปั๊มตัวนี้ออก
ถูก
เราจะต้องเปลี่ยนจากเอาปั๊มออกเนี่ยเปลี่ยนเป็นการยกสูงแทนเพื่อให้น้ำอะมันมีแรงดันในตัวเอง
ใช่แต่ แต่ใช่แต่ฝั่ง
ผลักออกมา
ฝั่งเข้าของถังเนี่ยก็จะจำเป็นจะต้องเป็นแหล่งที่มีแรงดันมาแล้ว
อ่ะก็ถ้าเราตีว่าฝั่งเข้าเข้าของถังมันมีแรงอยู่แล้วอันนี้เราไม่ได้พูดเพราะว่าเจ้าของบ้านเขา เขาถามแต่ว่า จะจะใช้น้ำเนี่ยต้องยกถังสูงเท่าไหร่
ครับ ครับสรุปง่ายๆเลยคือจุดออกของถังเนี่ยจำเป็นจะต้องสูงกว่าจุดสูงสุดของการใช้น้ำของเรา นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยแรงแรงแรงดัน gravity เนี่ยมันจะน้อยนะครับยิ่งยิ่งสูงยิ่งแรง นะครับยิ่งสูงยิ่งแรงแต่เขาถามว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
โอเค
ต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับเพราะยิ่งยกสูงก็ยิ่งมีราคาแพง
ฐาน
ใช่เนาะอย่างแต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรจะยกสูงกว่าจุดสูงสุดที่เราใช้น้ำนะครับก็ซึ่งมักจะเป็นจุดที่เป็นฝักบัวหัวฝักบัวนะครับ
อืม
หัวฝักบัวเนี่ยจากพื้นที่เรายืนในห้องน้ำเนี่ยก็จะสูงอยู่ประมาณสองเมตร
อืม
นะครับเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับ บวกกับ คานบ้านนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นคาน วางอยู่บนดินนะครับก็จะสูงกว่าดินภายนอกอยู่แล้วเนี่ย
อืม
นะครับถ้าเป็นพื้นห้องน้ำเนี่ยก็จะสูงกว่าภายนอกอยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซน
อืม
นะครับก็บวกหัวฝักบัวเข้าไปก็งั้นสรุปง่ายๆว่าถังเนี่ยที่จะต้องยกเนี่ยน้อยสุดเนี่ยควรจะยกประมาณสองเมตรห้าสิบจากพื้นดินนะครับ
อืมโอเค ถ้าอันเนี้ยที่เฮียเคยอธิบายเรื่อง rain shower ถ้าเป็น rain shower มันสูงกว่าเนี้ย ก็ต้องเอาระดับจุดปล่อยน้ำของ
ถูกต้อง
rain shower
ถูกต้องครับ
โอ้ก็จะสูงกว่าฝักบัวอีก
สูงขึ้นไปอีกใช่ก็อาจจะต้องเป็นสามเมตร ครับ
โอ้ โอเคค่าทำฐานแทงน้ำก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก
ถูกต้องครับถูกต้องแต่ก็ถ้าถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มแค่ประมาณครึ่งเมตรก็คงจะไม่ไม่ต่างเท่าไหร่นะครับไม่ต่างเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ายกสูงขึ้นไปอีกเป็นเมตรเนี่ยก็คงจะมีค่าใช้จ่ายที่พอคือเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม